ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาแล้วครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ มาแล้วครับผมสำหรับคู่ระหว่าง izeal กับ Dark BZZ นะครับ ก็เกมแรกเริ่มขึ้นแล้วครับสำหรับเกม Dark คู่นี้ สั่ง Dark BCC เลือกตัวเร่งมา2ตัวนะครับ แล้วก็โจ๊กลมตัว damage 1ตัวนะครับ ก็เลือกพินน้ำครับ ตัวนี้จะหลับแล้วหลับอีกครับผม หลับตาเถอะนะ ตัวสุดท้ายเป็นพัดลมครับผม แบนแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ มีแค่1 damage อ้าว ทำไมไอซิลเลือกแบนตัวนั้นล่ะครับนั่น Dark BZZ เลือกแบนเป็น DK น้ำไปเป็นที่เรียบร้อยครับ lead speed เอ้ย lead crit rate กับ lead defense ครับผม มาแล้วครับสำหรับเกมแรก ใครจะเป็นฝ่ายเก็บชัยไปได้ก่อนนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่0-0นะครับผม โอเคจะดู โอเค 555 เกมจะดูอีก ไอซิลเลือกเป็นแวมครับผม แล้วก็เป็นไอธาตุน้ำอะ ชื่ออะไรวะ ไอ <laughs> ลาด <laughs> โกนตีนจริงๆนะครับผม หายไปแล้วครับ1ตัว อ้าว โจ๊กได้ยิงป่ะครับนั่น เหมือนโจ๊กจะไม่ได้ยิงนะครับ น่าจะเร่งไม่ถึง ยิงไป โอ้โห พินครับตายแล้ว โอ้ได้เอ็กซ์ประเคินแต่10,000ครับ หายไปแล้วครับตอนนี้ 2-4 ครับ จังหวะนี้ยังไง 2-4 จังหวะนี้ยังไงครับ พยายามจิ้มที่พัดลม แต่พัดลมยังถึกอยู่ เร่งเกตไป ฝั่งนู้นเลือดไม่ลดเลยนะครับผม ดาบหักไปอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ สำหรับเกมแรก ไอซิลเป็นฝ่ายชนะไปอีกแล้วครับ สำหรับ Dark BZZ เกมที่2มายังครับ น่าจะมาแล้วนะครับผม Dark BZZ ครับ เลือกเป็นบอลน้ำนะครับ ส่วนไอซิลเลือกเป็น เต่าลมแล้วก็ แวมไฟนะครับ จังหวะนี้ตัวที่3จะเป็นอีฟิตน้ำนะครับ เมจิกไนท์แสง เฟสสุดท้ายแล้วครับสำหรับไอ Dark_Bzz เลือกเป็นจินตลาน้ำนะครับผม ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรครับ วาน้ำครับ ตอนนี้มีทั้งหมด3 damage 2เร่งครับ เป็นการเลือกที่ดีมากๆนะครับ สำหรับ Dark_Bzz เป็น line up ที่สวยงามมากครับผม อยู่ที่ว่า rune จะดีแค่ไหนครับตอนนี้ บอกเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ rune จริงๆ อยู่ที่ speed แล้วก็อยู่ที่ rune จริงๆนะครับผม มีทั้ง buff ดาบ มีทั้งเร่งเกจนะครับ สวยงามจริงๆ สำหรับไอซิลก็มีถอด buff เร่งเกจเหมือนกันนะครับผม เลือกเป็นพินไฟมาเป็นตัวสุดท้ายนะครับ แบนวาน้ำไปเรียบร้อยครับผม ตอนนี้น่าจะได้ออก turn เป็นแน่นอนแล้วครับสำหรับโจ๊ก 100% แน่นอนจังหวะนี้ อ้าวครับผมเขาเลือกแบน damage ไป ยังไงครับไอซิลไม่มีตัว damage เลยนะครับนั่น น่าจะอย่างนี้ บอลเร่งไปแล้วครับ จินเร่งอีกทีก็ถึงเลยนะครับนั่นจริงเร่งนั่นแหละครับถึงครับโจ๊กถึงแน่นอนครับได้ยิงแน่นอน ต้องมาดูความแรงกันนะครับว่าเท่าไหร่ ต้อง 7,000 ขึ้นนะครับดอกละ 7,000 ขึ้นนะครับถึงจะแรงโดนแทรก turn ครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโจ๊กนี่ช้าไปหรือเปล่าครับผมเร่ง2ตัวยังโดนแทรก turn แบบนี้ ไม่ใช่แล้วนะครับผมจังหวะแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับผม คือเร่ง2ตัวยังไงก็ต้องถึงครับผมเร่ง2ตัวแล้วไม่ถึงแสดงว่าต้องช้ามากๆแบบสุดๆนะครับผม น่าจะบวกหลังไม่ถึง20หรือเปล่า อาจจะบวกหลังไม่ถึง10ด้วยนะถ้าเร่ง2ตัวแล้วไม่ถึง เรียบร้อยครับโจ๊กไม่ได้ยิง โอ้ เนี่ยแหละครับผม หายไปแล้วโจ๊กเกอร์ ตีไป ไม่มีฮิวด้วยนะครับจังหวะนี้ ช้าเกินไปนะครับ สำหรับโจ๊กดาร์กบีแซด เคาะหน้าไป ติดทั้งดาบหักแกนซิ่งเลยครับสำหรับ DK น้ำตัวนี้ ลดเกรดอีกหรือเปล่า โอ้โห ยิงไปอีกแล้ว เร่งไปอีกแล้ว 200 200 200 บอลยังคงหงายทิ่มอยู่ครับ บอลยังคงติดตันอยู่ เข้า turn DK มา ไปรถไปจึงนะครับ DK ตัวนี้ เคาะหน้าไป โอ้โห ดาบหักไปที่เรียบร้อย โอ้ก็แตกตัวเดียวครับผม เรียบร้อยครับ 2-4 ครับจังหวะนี้ ติดสตันอีกแล้ว โจ๊กไม่ได้ศาสตร์นะครับ ขนาดได้2เร่ง ไม่ควรเอาโจ๊กมาเล่นแล้วนะครับ จังหวะนี้สำหรับดาร์คแซดเนี่ย มันช้าเกินไปครับผม ตัวเขาไม่มีเร่งเลยนะครับ ลองสังเกตดูนะ ฝั่งนู้นไม่มีทีมไหนเร่ง ไม่มีตัวไหนเร่งเกตได้เลย แต่ว่าโจ๊ก ยังไม่ได้ออก turn เลยครับผม แสดงว่ามันไม่เร็วอ่ะ โอ้บัฟปีกนี่หว่า แต่แค่ turn เดียวนะครับผม พินไฟ buff ปีก1 turn ยังครับ ดาร์คเวสยังยื้ออยู่ ยังยื้ออยู่ ยังไม่กด ยังไม่กด เคาะไปเรียบร้อย 4-1 เกมที่2 ดาร์คพีแซดเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอีกเช่นเคยนะครับผม เอ้ย ผิดครับโทษ เกมที่3แล้วครับ ถ้าแพ้อีกก็จะจบทันทีนะครับ สำหรับ ดาร์คบีแซด ถุงทองเหลือใครวะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ VG VG G Team บวกไอพงไปแล้วเหรอวะ เออบวกแล้ว เหลือ VG กับ G Team อะ เหลือ VG กับ G Team เรียบร้อยครับผม ถุงทองเดี๋ยวรอเกมหน้านะครับผม ส่วน VG เหลือใครวะเนี่ย VG เหลือเชสเตอร์ G Team นั่นแหละเหลือเชสเตอร์กับ G Team ถ้ายีนมาก็คือวันนี้ครบเลย อ้าวเกมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วใครอยู่เป็นฝ่ายไหน อย่างนี้นะ นี่ครับวามาแล้วมา เกมนี้บีดาวเอสจะต้องพลิกเกมมาให้ได้นะครับ เพื่อที่จะกลับมาที่สกอร์2-1 ไอตัวนี้มันจะ extra turn รัวครับคอยดูนะครับท่านผู้ชมป้าบ 17,000 ได้ turn อีกแล้วเห็นไหมครับ ป้าบโอ้โห ตายเลยครับผม <laughs> ตัวนี้มันโหดมากครับผม อย่าบอกใครเชียว ไหนชอยอยู่ไหนวะ ตกอะไรวะ เฮ้ย วาตัวนี้แหละ โอ้โห ตี1,000ครับผม ไม่ติดคิ ดีเคน้ำหวดได้ไหม หวดบอลไป 14,000 โอ้โหแทบล่วง อ้าว ทำไมเลือดหายไปแบบนั้นจังหวะนี้ ยิงไป 5,700 โอ้ ถึกอยู่นะครับเนี่ยจังหวะนี้ เจอพิษไฟแลกเลือดไปครับผม มาตัวนี้ใส่ rune เขาเรียกว่าอะไรวะเนเมซิสปะ ที่ห้ามฮิวอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลยหรือเปล่าครับสำหรับ Dark_Bzz เอไม่อยู่วะเอแม่งไม่ตอบ เรียบร้อยครับผม ไอเซอร์เป็นฝ่ายชนะไปในสกอร์3-0นะครับ จบแล้วครับ บิดหัวล้อ <laughs> บิดเป็นไรวะ